สวัสดีค่ะญาตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้จะพามาดู มะเดื่อฝรั่งนะคะ ที่ปลูกไว้นะเขาก็ติดผลมาตลอดฤดูฝนนะคะ แต่ว่าช่วงฤดูฝนนี่เขาจะฉ่ำน้ำเกินไปรสชาติก็จะไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะย่าจะพามาชมอีกครั้งหนึ่ง คือช่วงหลังฝนมานิดนึงนี่เขาจะเป็นราสนิมนะใบก็จะ แห้งเป็นสีน้ำตาลร่วงลงไปหมด ก็เลยให้น้ำใหม่แล้วก็กำลังจะแตกยอดใหม่นะและแตก ยอดขึ้นมาและตามกิ่งก็จะมีผลเล็กๆขึ้นมาด้วยนะคะ รู้สึกว่าสวนมุมนี้นี่จะแตกมากนะคะเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3จุดนะ ย่าจะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ คือปลูกใส่ดินไว้นะ ฝังดินลงไปเลย แล้วก็ไม่มีคลุมอะไร ไม่มีการควบคุมแสงแดด ไม่มีควบคุมน้ำนะคะ พอถึงหน้าฝนนี่ พอเขาติดลูกนี่น้ำเขาจะเยอะ ผลจะฉ่ำนะ แล้วก็จะเน่า แล้วมีนกมากินเยอะด้วยนะ ย่าก็ปล่อยให้นกกิน แต่ตอนนี้หน้าแล้งเขาก็จะติดผลที่เจริญขึ้นไปตามปกตินะ ถ้าหากได้รับน้ำเพียงพอ เขาก็จะไม่เกินมากเกินไป ก็จะไม่เน่าไม่ฉ่ำนะ จะสุกเนื้อแข็งนะ อร่อยในช่วงนี้มะเดื่อฝรั่งจะมีรสชาติหวาน เนื้อก็จะสุกเต็มที่นะ ไม่มีเน่านะคะ เนี่ยอย่างกิ่งไหนที่เขายื่นออกไปเขาก็งอกรากนะคะ ที่ติดดินเนี่ย ตรงนี้ก็ติดดินงอกรากขึ้นมาก็กำลังแตกลูกเขียวๆ อันนี้เป็นลูกอ่อนอยู่นะคะนี่ก็คงจะอีก เป็นเดือนนะคะ กว่าเขาจะแก่นะเนี่ยอย่างต้นที่เขายืดขึ้นสูงๆนะคะ ที่เป็นตุ่มๆๆที่เรามองเห็นนี้คือลูกของมะเดื่อฝรั่งทั้งหมดนะ บริเวณนี้ก็จะมีประมาณ5ต้นนะ จะว่า5ต้นก็ได้หรือ5กิ่งนะ เพราะว่าเป็นกิ่งตอนที่ย่าเอามาปลูกไว้ อันนี้เรียกว่าปลูกตามมีตามเกิดก็ว่าได้นะคะ เนี่ย ปลูกไว้ พอถึงฤดูเขาเยอะก็ปันนกกินบ้าง ก็ปันเพื่อนบ้านกินบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังติดลูกใหม่นะคะ คงจะเป็นปลายเดือนหน้าถึงจะสุกนะคะนี่ ก็กำลังสวยงามนะ ย่าก็เลยเอามาให้ชมกันนะ ถ้าปลูกดีๆ บำรุงดีๆ คือติดลูกตลอดทั้งปีนะคะ เป็นผลชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากนะ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ พันธุ์นี้นี่เป็นพันธุ์อีลักกี้นะคะ อีลักกี้หรือปีลักกี้ ย่าก็จำไม่ค่อยได้นะคะ ไม่ค่อยจะจำชื่อพันธุ์ เป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ติดลูกนะ เนี่ยสำหรับพันธุ์นี้นี่ ดูแลก็ง่าย เติบโตก็ไวนะคะ ระวังแค่แมงมาเจาะต้นเท่านั้นเองนะศัตรู แล้วก็จะมีราสนิม ถ้าขึ้นราสนิมเราก็ปล่อยให้ใบเขาร่วงลงไปก็รดน้ำแล้วก็ดูแลเอาใหม่นะเนี่ยอย่างตรงนี้ก็กำลังติดลูกเยอะเลยนะคะ วันนี้ย่าก็เลยเอามาให้ชมว่าเขากำลังจะมีลูกรุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ